ปีที่แล้วออกตรงเป๊ะเลยบอก3ตัวตรงเลย
สามตัวเขาได้40คน
เอ้าปีนี้ อะไรนะเลขผ้าพระนอนเลขอะไรนะ
อะไร
เลขผ้าพระนอนนะ
507
ดูตรงไหน
อยู่ตรงเหมือนปลายตีนมอ
ปลายตีนเลยไปดูได้ไหมตอนนี้
ก็ไปดูเถอะ
เดี๋ยวเราจะไปดูเลข ออกทุกปีไหม
ก็ ปีนั้นแม่ก็ได้
เนี่ยได้ไหมเลข ผ้าพระนอนนั่น ปีที่แล้วออกอะไร
มันเอาของใครมา
เอานั่น
มึงทำไมไม่ดูลูกมึง
ก็ไหนงวดที่แล้วบอกปีที่แล้วน่ะ
ปีที่แล้ว
ได้เลขอะไรปีที่แล้ว
จักเลขอะไรฉันก็ลืม
จำไม่ได้นะปีต่อปีเนาะปีนี้ล่ะ
40คนเขาได้กัน
มานี่
ปีนี้ล่ะ
ปีนี้เขาไม่เห็นบอก
นั่น เขาบอกยัง
เขาไม่เห็นบอกเขาไม่เห็นพูดเขาไม่เห็นประกาศบอก ตอนปีกายนี่ฉันเป็นคนลำ
เขาจะประกาศบอกตอนไหน
เขาไม่รู้เขาไม่บอกเลยเขาบอกว่า ไอ้ต้องไปถามคนที่อยู่ในนี้
นี่ ถามผอ.ไหม
ใส่เสื้อสีขาวๆผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีขาว
นี่
ลองไปถาม
โอเคโอเคปีที่แล้วออกตรงเป๊ะเลยบอก3ตัวตรงเลย
3ตัว
เอ้าปีนี้
40คนเขาได้เงินคนละ10,000 หรือ 20,000
เนี่ยเอาเดี๋ยวไปรุ่นเลข ผ้าห่มผ้าใหม่ของผ้านอนปีนี้นะผมแต่เมื่อวานเรามาไม่ทัน ห่มผ้าพระนอนไปแล้ว
เขาลำไปแล้ววันนี้มันคนลำน่ะมัน รวมทั้งหมด572คน
572คน
ปีนี้
นางลำ
นางลำ
500กว่าคน
500คนปีที่แล้วมัน แล้วนับไม่ถ้วนนะพันกว่าคนน่ะ
มีแล้วพันกว่าคนเลย เลขผ้านอน เลขห่มผ้าพระนอนเดี๋ยวเราจะไปดูไปถามผอ.ดีกว่าเนาะ อาจจะ
ผู้หญิงที่อยู่กับหลวงพ่อ
เอาไปลุ้นเลขเด็ดพระนอนกันเลยครับเด้อขอบคุณมากครับคุณป้าขอบคุณมากครับ
ให้ได้นะครับเป็นไฮไลท์แน่นอน
พรุ่งนี้อย่าลืมนะ
พรุ่งนี้อย่าลืมครับ
นิดนึงฝากให้ประชาชนที่รับชมอยู่ มาชม งานเทศกาลไหว้พระนอนคืองานประจำปีของเรา
ครับเนื่องด้วยองค์หลวงพ่อพระนอนของเราเนี่ยก็เป็นองค์ที่ใหญ่ แล้วก็เป็นองค์ที่ไม่ได้เป็นองค์สามมิตินะครับที่น่าจะมีแห่งเดียวในอีสานแล้วก็เป็นองค์ใหญ่ในเอเชียเนาะที่สร้างด้วยศิลาแบบศิลาหินทรายแบบนี้นะครับแล้วก็ท่านก็ยังเป็นส่วนสำคัญในอุทยานธรณีนะครับโคราชจีโอปาร์คนะครับอีกอย่างหนึ่งท่านก็เป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คู่บ้านคู่เมืองอำเภอสูงเนินมานานแล้วเป็นระยะเวลา 1,300 ปีนะครับในเทศกาลสำคัญนี้นะครับเราก็ได้จัด เครื่องบูชานะครับบวงสรวงแล้วก็มี การจัดรำบวงสรวงแล้วก็มีมหรสพมากมายนะครับก็อยากให้ ทุกท่านได้มาเที่ยวมาสักการะองค์หลวงพ่อพระนอนในยุคทวารวดีนะครับซึ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็มาช่วยอุดหนุนร้านค้าของพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอสูงเนินนะครับมาช่วยอุดหนุนอัตลักษณ์นะครับเพื่อให้อัตลักษณ์เหล่านั้นยังคงอยู่แล้วก็ดำเนินต่อไปได้เหมือนมีการสืบสานรักษาและต่อยอดครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
นะครับเป็นบทสัมภาษณ์ของทีมงาน เพจ สูงเนินบ้านฉัน นะครับเดี๋ยวเราไปดูเลขที่จีวรที่ห่มใหม่กันเลยดีกว่า พี่
ตรงไหน
ตัวเลขงวด ปีที่แล้วเนี่ยว่าเลข5 ตรงๆเลยบอก
ไม่รู้ ไม่รู้ผมไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ยงวดนี้ไม่ได้ดูเลย
บวงสรวงพระนอนใช่ไหม มันไม่ซื้อไม่ได้หรอกครับมันจะเป็น728หรือเปล่าเลขอั้นนะ
728เลข
782อะไรไปดูในเพจผมไลฟ์อยู่
เนี่ย
ผมลงรูปนิ่งด้วย
ไปดูตอนนี้ทันไหม
ก็เข้าไปดูในเพจเลยครับ
เข้าไปดูในเพจ
วันบวงสรวงพระวันบวงสรวงเมืองโบราณ ผมลบรูปอย่างนั้นไปดูกัน
บวงสรวงเมื่อวานนี่นะ
บวงสรวงเมื่อวานตอนเช้า
ลบรูปไปยัง
เดี๋ยวดูกัน
เดี๋ยวเราดูจากพี่เพจเขาดีกว่าว่าบางทีเรา เข้าไปถามเข้าไปดูตัวเองได้ไหม ถ้า
ได้ครับได้เดี๋ยวนะผมยังเหลืออยู่ไหม
โอ้เดี๋ยวเราดูในรูปก่อนเนาะ เกินจาก
ไม่รู้ผมลบทิ้งยัง
เพจสูงเนินบ้านฉันนะครับเด้อเรา
พิธีบวงสรวง
พิธีบวงสรวงพระนอน500กว่านางรำเลยบอก
ผมลงไปเขาบอกว่าเลขอันมันท้ายด้วย82อะนะ เพราะในหลวงเกิดวันที่28เนี่ย
82
เพราะเดือนนี้เดือนเกิดท่าน
สวัสดีครับ เอานะครับเดี๋ยวเรามาสอบถาม
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณทศพรศรีสมานผู้อำนวยการสำนักศิลป
คุณป้า นี่ครับ พระนอน
ต่อจากนี้ท่านจะได้รับความรู้มากมายเลยนะครับมาดูซิว่าหินตั้งจาก
นี่นะครับผ้าผืนนี้นะครับ
ประวัติศาสตร์สู่เสมาศักดิ์สิทธิ์ในพุทธศาสนาจะมีที่มาที่ไปอย่างไรเดี๋ยวเราขออนุญาต
ผ้าผืนนี้นะครับ ตอนนี้เราไม่ได้เห็นเลขที่ ผ้าจีวรห่มนะครับแต่ว่ามีชาวบ้าน บอกมาแล้วนะครับ เลขในผ้าจีวรห่มเมื่อวานบวงสรวงลำบวงสรวงไป570ท่าน เลขมี80 780หรือเปล่าหรือ708ไปดูในคลิปเอาเลยครับเดี๋ยวผมจะย้อนให้ดูใหม่ ปีที่แล้ว3ตัวตรงนะครับ ลำถวายไป 1,079 ท่านนะ เดี๋ยวไปดูในเพจดีกว่าอาจจะไม่หาเลขนะครับเลขทูบที่น่าจะเป็นนายอำเภอหรือว่าท่านอาจจะมาเปิดงานแล้วก็จุดทูบนะครับเป็นเลขทูบของพระนอน ซึ่งนะครับเลขนี้นะครับ ซึ่งเลขนี้นะครับปีที่แล้ว เลข พระ นอนนะครับที่งานประจำปีของคนนนสูงเนินนะครับเลขนี้นะครับเด้อ7เนี่ยครับ7อะไร82หรือเปล่าเนาะเป็นเลขนี้นะครับเป็นเลขนี้เลยนะครับเด้อ ตอนแรกเราคิดว่าแต่เลขจะขึ้นในผ้าไม่ใช่นะครับเลขตัวนี้จะเป็นเลขที่จุดนะครับไม่รู้ว่าใครจุดนะเดี๋ยวเราจะหาข้อมูลให้ FC อีกนิดนึงนะครับ782นะครับนี่ได้มาจากเพจสูงเนินบ้านฉันนะครับสูงเนินบ้านฉันท่านคนที่เราเคยไปถ่ายร่วมกันที่ แม่ตะเคียนยาว30เมตรนะครับที่สูงเนินนี่แหละเนาะเอาไปดูกันว่ามีงานบวงสรวงงานรำบวงสรวงยังไงเดี๋ยวเราจะ ถ่ายดูนิดนึงครับเพื่อเป็น แนวทางว่าเลขตัวนี้มาได้ยังไงใครเป็นคนจุดเนาะเดี๋ยวเราหาให้ครับสักครู่นึง ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไปได้เลขตรงไหนนะนี่ ก็งงอยู่ เขาบอกว่าเป็นสถานที่ นี่ครับเป็นตัวเลขตัวนี้เลยนะเราก็ไม่รู้ว่าจะ บวงสรวงกันยังไงนะเมื่อวานเราก็ไม่ได้มาดูเนาะเราไปดูดำดงก่อนวันนี้ก็เลยสอบถามทางเพจสูงเนินบ้านฉันได้มา7เขาบอกว่า782นะ782แต่เราเห็นเป็น732นะ แล้วแต่ความเชื่อศรัทธาของ FC นะครับเด้อเป็นแค่แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วเดี๋ยวเลื่อนให้ดูเรื่อยๆว่าตรงไหนเป็นยังไงต่อ นี่ก็เป็นเพจนะครับประจำ อำเภอ สูงเนินนะครับนี่ครับเขาบวงสรวงกัน นี่ครับเป็นงานบวงสรวงอะไรต่างๆมาสะท้อนนิดนึงนะครับเนี่ย สูงเนินบ้านฉัน เลื่อนไปเรื่อยๆเขาบอกเลื่อนไปเรื่อยๆก็จะเห็นเนี่ยครับเป็นรูปเป็นร่างอะไรเนี่ย เนาะน่าเลขที่ได้มาก็นั่นแหละเนาะ ไม่ชัดซะแล้ว <laughs> ไม่ชัดไม่ชัดเลย เลื่อนไปนี่ครับนี่ครับงาน นี่บวงสรวงนี่งานบวงสรวงใหญ่แล้วนี่ นี่จะเป็นงานบวงสรวงใหญ่เลยเนี่ย บวงสรวงด้านนอกตรงไหนเนาะด้านนอกนี่เนาะ นะครับเป็นที่มาของเลขตัวนี้นะครับเนาะ เป็นที่มาของเลข782นะที่เพจสูงเนินบอกว่าผมเห็นเป็น782นะ แต่เราก็เห็นเป็น732อ้าวนี่ครับเป็นงานนะ คร่าวๆคร่าวๆก่อนประมาณนี้นะครับเนาะ ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ เอาก็ขอให้ท่านทุกโชคดีนะปีที่แล้วชาวบ้านถูกกัน40คนเลยนะเขาบอกว่าถูกประมาณ40คนคนละ 20,000 30,000 เลยแหละ นี่ไงพี่เพจเขากำลังถ่ายอยู่นะถ่ายเลขธูปนะครับถ่ายเลขธูปอยู่ นี่แหละที่อ่ะ ประมาณนี้แหละเนาะ เนี่ยกำลังดูเลขธูปมันอยู่นี่แหละ ขอบคุณเพจ สูงเนินบ้านฉันนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะประมาณนี้นะครับเนาะ เราไม่ได้อยู่ถ่ายเมื่อวานเนาะไปถ่ายน้องดำดุลที่สระบุรีซะก่อน อ่ะไม่เป็นไรแล้วก็ได้ตัวเลขมาแล้วก็ให้ทุกท่านโชคดีในวันนี้เด้อ782เป็นงานบวงสรวงพระนอนเด้อครับนี่อ่ะ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้นะขอให้ทุกท่านโชคดีในวันประจำวันที่16กรกฎาคมเป็นปีที่2ที่พระนอนให้ปีที่แล้วถูกกันเยอะมากเลย3ตัวตรงเลยครับวันนี้ก็ขอให้เข้า3ตัวตรงๆเด้อสาธุอ่ะขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ